ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ขุยอันลั่นคำนี้ถึงชาลี หลังจินรถแห่ชงเข้มๆ FC แห่แซวสนั่นนาทีนี้นะคะฉุดไม่อยู่แล้วค่ะสำหรับ TikToker สาวชาวจีน น้องขุยอัน คู่จิ้นหนุ่มแน็กชาลี ซึ่งแฟนๆนะคะก็พร้อมใจกันตั้งฉายาใหม่ให้ว่าเจ้าหญิงเบรกแตกไลฟ์ไหนๆนะคะอย่าให้ได้ยินชื่อพี่แน็กแค่พูดชื่อถึงกับเก็บทรงไม่อยู่ เพราะเจ้าหญิงของเรานะคะถอดเบรกเปิดชัดเจนออกสื่อแบบไม่มีหยองค่ะ กลายเป็นโมเมนต์ที่ดูไปยิ้มไปฟินไปทั้งด้อมค่ะ กับโมเมนต์ก่อนหน้านี้นะคะก็ทำเอาแฟนด้อมเนี่ยซูดหนักมากเมื่อขุยอันนะคะออกมา support พี่แน็กด้วยการเต้น cover เพลงไอ้หมอนั่นของพี่แน็กผ่านช่อง TikTok พร้อมกับท่าเต้นคล่อมจังหวะได้อย่างน่ารัก หลังจากคลิปนี้นะคะเผยแพร่ออกไปด้านพี่แน็กเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์อย่างไวว่า ขอบคุณมากครับ แต่ที่ทำเอา FC นะคะโฟกัสผิดจุดก็เห็นจะเป็นอีโมจิของพี่แน็กที่เป็นอีโมจิส่งยิ้ม in love พร้อมหัวใจสีแดงแหมแหมแหมพอมาส่งอีโมจิจูจุ๊บแบบนี้เนี่ยทำเอา FC นะคะซูต่อยาวไปค่ะ ต่างเข้ามาแซวในความน่ารักของคู่นี้มากมาย รวมไปถึงแม่อิ๋วคุณแม่ฝั่งเจ้าบ่าว อุ้ยไม่ใช่ ฝั่งลูกชาย เข้ามาคอมเมนต์แบบเปิดน่ารักน่ารักว่า ฝากแดนเซอร์คร่อมจังหวะคนนี้ด้วยนะลูกชาย ด้านคุณแม่ฝั่งเจ้าสาว อุ้ย ฝั่งลูกสาวนะคะ อย่างแม่แจนก็ไม่เบา เข้ามาแซวว่า เขาไม่ได้อยากให้เต้นตาม เขาอยากให้ทำตามค่ะ เข้าใจปะคะ เป็นตัวจริงที่หนึ่งทำไมแค่นี้ไม่เข้าใจ แหมแหมแหมงานนี้คุณแม่ฝ่ายชายและคุณแม่ฝ่ายหญิง พุ่งชนเบรกแตกทำ FC ฟินกระจาย ต่างเข้ามา reply แซวกลับในความน่ารักมากมายนะคะ อาทิเช่น แม่อิ๋วน้องเขาเต้นตรงจังหวะแล้วนะคะ เพื่อลูกชายแม่เลย อุ้ยเทียศูนย์มาเองแบบนี้ ฟินสิครับ อุ้ยพี่แจน ผมชอบผมชอบ เป็นตัวจริงที่หนึ่งของหมอแน็กหรอคะ อุ้ยพี่แจนมาเติมคืนนี้หนูไม่นอน พรุ่งนี้หนูลางานเลยนะ อุ้ยแม่บอกแล้วลูกต้องฟังแม่นะ อีโมจิลูกพี่เนี่ยน่ารักเนาะรักนะจุ๊บจุ๊บ
I'm gonna be like หมอนั่นหมอนี่ของเธอ go everywhere and treat me like a couple เป็นตัวจริงที่หนึ่งอยากให้นึกถึงฉันก่อนนึกถึงใครหมอนั่น
และล่าสุดนะคะ คืนวันที่ ยี่สิบแปด ขุยอันเนี่ยก็ออกมาแจกความน่ารักสดใสอีกแล้วค่ะ ซึ่งบางช่วงของไลฟ์นะคะ ก็ได้ขึ้นชนจอกับจินรถแห่งานนี้นะคะเรียกว่าจินเนี่ยไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังค่ะ เมื่อครูจินนะคะได้มาสอนภาษาไทยให้กับขุยอัน ว่าขุยอันพูดตามฉัน ถ้าคุณเจอชาลี ให้คุณบอกกับชาลีไปว่า ชาลี ฉันอยากมีลูกกับคุณ ด้านนักเรียนนะคะก็พูดขึ้นว่า ฉันอยากมีลูกกับคุณด้านคุณจินนะคะ ยิ้มอย่างชอบใจ พร้อมกับลั่นชมขุยอันว่าเก่งมาก และด้านขุยอันนะคะก็ไม่เบาสวนกับจินขึ้นว่า ฉันเข้าใจแล้ว ถามจินกลับว่า you พูดกับชิงเหอแล้วใช่ไหมว่าอยากมี baby you อยากให้ชิงเหอมี baby แหมแหมแหมงานนี้นะคะก็เรียกว่าเจ้าหญิงเบรกแตกเนี่ย เปิดมาเปิดกลับไม่มีหยองทำเอา FC นะคะ ต่างเข้ามาแซวในความ MVP ของเจ้าแสบมากมาย อาทิเช่น จินเยี่ยมมาก วางงานอีกแล้วขุยอัน ชาลี ฉันอยากมีลูกกับคุณ คือพูดเรื่องเดียวกันแต่ความหมายสื่อคนละคนใช่ไหม ห่างหายจากห้องเย็นนานสินะ จินวางงานอีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่าถ้าเมื่อก่อนไม่มีทางพูดเด็ดขาด ถ้าขึ้นด้วยคำว่า you say Charlie ฮ่าฮ่าฮ่าพูดกับชิงแล้วใช่ไหม รู้ทันไปหมด หลอกขุยอันบ่ได้ เจ้าแซบ น้องจินนี่ MVP ขุยอันเลยนะ สมัยแรกๆอ่ะ น่ารักน่ารัก ดูทำหน้าทำเสียง จินโดนเข้าละ
ฉันยังมีลูกครับคุณโอเคขุยอัน you say ชาลีฉันยังมีลูกครับคุณ
ฉันยังไม่รู้ขับคุณ
เก่งมาก
อ่ะจริงเหรอเข้าใจพูดอะไรอ่ะไม่เข้าใจความไม่เข้าใจ
น่ารักขุยอันจริงๆ
ใช่星河น่ารักมั้
Why you say
อ่ะ you want you want and 星河 me baby you put 星河แล้วใช่ไหม this you put and 星河แล้วใช่ไหม You want and 星河 have baby คุณหวังว่าให้星河
No.
me baby
No ไม่รู้อ่ะจินไม่รู้
รู้
จินไม่รู้
จริงรู้
ไม่รู้จริงๆ
รู้
When never say I'm
รู้ <laughs> yes อ๋อใช่ค่ะรู้ทุกคน say yes รู้
那你就有了侄子，好吗？
เข้าใจ
ไม่เข้าใจจริงสิออเกล
那你就会有侄子了。
อ่า good good
Good?
อืมอ่า good อ่าพูดภาษาพูดภาษา
แกจะได้มีหลาน
น่าจะได้มีหลาน
welcome ปัจจุบันไม่ลาครับมีปัจจุบันไม่ลาใช่ไหมไม่ <laughs> แฟนนี่ค่ะ
No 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 ไม่รู้จริงไม่รู้
รู้จริงรู้
อยากอยู่แบบ
นายมแป้
หนีไปนานๆ
นี่ไปนานๆ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
Come 来，two people.
Get out!
Why 星河 im so sweet 呀？Why can come on you are two people nada so sweet im just
นายไม่มีเซนส์เลยหรือไง
why
นายไม่มีเซ็งสิ่งอะไร
你没 有眼力见儿吗？
why so sweet 呀？
你没 有眼力见儿吗？
Yes, I want I want come on. Look look you are two people.
จริงเหรอ
嗯。
Just I want I want to say for something singer.
Yes, 星河 say say 一起 go go to airport meeting you ค่ะ
And I say ยังอยู่แบบนี้ไปนานๆ
啊
你เข้าใจ
我够了，see you bye.
อะไร
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ